ตอนนี้มองไปทางไหนก็จะเป็นเหลืองๆนะคะ ตามสนามยงสนามหญ้าทั่วๆไปนะทุกคนเนาะ ดอก dandelion หรือว่าดอกฟันสิงโตกำลังบานค่ะทุกคน มองไปทางไหนก็จะเหลืองๆทั้งหมดเลยเนาะ นี่ ดอก dandelion หรือว่าดอกฟันสิงโตใบเขาก็อย่างที่ หลายๆช่องหรือว่าช่องของแม่จ๋าก็ได้บอก ไปบ้างเนาะว่าใบเขานี่สามารถกินได้ทุกส่วนเลยนะ สามารถกินได้ทั้งดอกทั้งใบทั้งรากเนาะ ไอ้ส่วนใบเนี่ยคนไทยในต่างแดนเราก็จะเอาไปทำแกงขี้เหล็กได้นะทุกคนเนาะ ทำแกงขี้เหล็กหรือว่าเอาไปต้มลวกไปจิ้มน้ำพริกอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ทานได้นะทุกคนเนาะ ดอกเขาก็เอาไปทำเป็นน้ำผึ้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแทนน้ำผึ้งได้จ้ะทุกคน โอ้ยตอนนี้ช่วงนี้มองไปทางไหนก็จะเหลืองๆนะคะ อ่า ตรงนั้นเขาก็ตัดแล้วนะ ก็ตัดหญ้าแต่ว่า <laughs> ทุกคน นี่ เหลืองๆทั้งนั้นใช่หมดเลยนะ ใช่หมดเลยนะ เหลืองทั่ว ช่วงนี้ฤดูกาลของเขาแหละ สวย